สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปดจุดสี่หก ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกจุดห้าห้า ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบจุดหกศูนย์ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด อ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เศรษฐกิจของยูโรโซนขยายตัวสดใสในไตรมาสสองหลังจากขยายตัวแข็งแกร่งในไตรมาสแรก โดยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ขยายตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบในรายไตรมาส และ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ประกอบกับช่วงก่อนหน้ามีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อและอัตราการว่างงานในยูโรโซน ที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนยังคงมีการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง ทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะคุมเข้มนโยบายการเงินมากขึ้น จนหนุนสกุลเงินยูโรให้แข็งค่าและส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำในระยะสั้น ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่มจากดอลลาร์เทียบเยนอ่อนร่วงแตะระดับต่ำสุดในรอบ หก สัปดาห์ ดอลลาร์สหรัฐยังคงอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้อ่อนค่าลงเพียงแค่เทียบกับสกุลเงินยูโร ยังคงอ่อนค่าร่วงลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินเยน โดยแนวโน้มดอลลาร์ยังเผชิญกับแรงกดดันจากภาวะความปั่นป่วนทางการเมืองในฝั่งสหรัฐ ประกอบกับนักลงทุนไม่แน่ใจว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกหนึ่งครั้งหรือไม่ภายในปีนี้ โดยดอลลาร์เทียบเยนอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบจุดสองหก เยนในวันนี้ ซึ่งใกล้เคียงกับระดับ หนึ่งร้อยสิบจุดสอง ห้า เยนในช่วงท้ายตลาดวันนี้ โดยดอลลาร์เพิ่งร่วงแตะระดับต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบจุดศูนย์ศูนย์ห้า เยน ซึ่งถือเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน อย่างไรก็ตามทองคำถูกกดดันจากโพลชี้กองทุนทั่วโลกเพิ่มการลงทุนในหุ้นยุโรป เพิ่มสูงสุดในรอบ สอง ปี รอยเตอร์เปิดเผยผลสำรวจระบุว่านักลงทุนทั่วโลกได้ปรับเพิ่มการถือครองหุ้นและตราสารหนี้ของยูโรโซนขึ้นสู่จุดสูงสุดในรอบกว่า สอง ปี และสิ่งนี้เป็นผลจากความเชื่อมั่นที่ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะไม่รีบร้อนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย รอยเตอร์จัดทำผลสำรวจมีการจัดสินทรัพย์รายเดือนจากการสอบถามผู้จัดการกองทุนและหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุน สี่สิบเก้า ราย ในยุโรปสหรัฐและอังกฤษรวมถึงญี่ปุ่น โดยผลสำรวจบ่งชี้ว่ากองทุนยังคงชื่นชอบการลงทุนในสินทรัพย์ของยูโรโซนในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่ทองคำถูกกดดันเพิ่มจากผลสำรวจ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของเยอรมนีขยายตัวต่อเนื่องในเดือนกรกฎาคม ผลสำรวจบ่งชี้ว่าภาคการผลิตของเยอรมนีแม้จะมีการขยายตัวแข็งแกร่ง แต่ก็ยังคงมีการขยายตัวในอัตราที่ช้าลงในเดือนมิถุนายน ขณะที่ยอดสั่งซื้อสินค้าใหม่ชะลอตัวลงอย่างมาก โดยมาร์กิตเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิต ซึ่งมีสัดส่วนราว หนึ่งในห้า ของเศรษฐกิจ ลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนที่ระดับ ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง ในเดือนกรกฎาคม มีการปรับตัวลดลงจากระดับ ห้าสิบเก้าจุดหก ในเดือนมิถุนายน การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีทางฝั่งสหรัฐเปิดเผยดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคล พี ซี อี เวลาเดียวกันมีการเปิดเผยข้อมูลการบริโภคส่วนบุคคล และข้อมูลรายได้ส่วนบุคคล สามทุ่มคืนนี้ ไอ เอส เอ็ม เปิดเผย พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติม สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในระดับสูง แนะนำนักลงทุนเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้น หากราคาอ่อนตัวลงและสามารถยืนเหนือโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ประเมินว่าราคายังมีโอกาสขยับขึ้นทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามหากราคายังไม่สามารถผ่านโซนดังกล่าว อาจจะทยอย แบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงและรอเข้าซื้ออีกครั้งเมื่อราคาอ่อนตัวลง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ